สวัสดีจ้า มื้อนี้พ่อบ้านก็รับงานสายดันนะคะ ดัน ไถแล้วก็ดันค่ะ ดันปรับเฮ็ดถนนใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดคันนาคันใหญ่ๆ พี่น้องค่ะ เอาแบบว่ารถใหญ่ รถซาเล้ง รถพ่วง หรือว่ารถใหญ่ รถไถ ขี่ หรือว่าขับลงขับลัดทางมาได้เลยค่ะ เฮ็ดคันนาใหญ่ๆ นะคะ เอาแบบรถไถกะไต่ได้ รถใหญ่กะไต่ได้พี่น้องค่ะ ดันมาใส่คันแทนาแบบนี้เลยค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นคันแทนาใหญ่ๆ นะคะ ให้สะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ขี่รถลงมาได้เลย รถไถก็ลงมาได้ รถใหญ่ก็ลงมาได้ มาแก่ยางนี่ค่ะ แก่ยางฝั่งนี้นะคะ สวนเถียงอยู่ฝั่งพู้น สวนเถียงนะคะก็อยู่ฝั่งพู้นค่ะพี่น้องค่ะ เถียงก็อยู่ฝั่งพู้นนะคะ ถ้าจะอ้อมมันก็อ้อมไปไกล ใช้เวลาเป็น 20 นาทีนะคะ แต่นี่ข้ามมาบ่ฮอด 2 วินาที บ่ฮอด 2 นาทีก็ไปฮอดสวนยางได้ค่ะพี่น้องค่ะ พ่อบ้านก็มาแต่เช้านะ มาไถมาดันแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ เป็นคันนาใหญ่แล้วนะคะ รถสามารถไต่ได้นะคะ บ่ว่าจะเป็นรถไถ รถใหญ่ รถอีแต๊ก รถอีแตน รถหยังก็ไต่ได้ <laughs> ยกเว้นรถ 10 ล้อนะคะ นะ ก็สิไต่มาได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วคักเด้อพี่น้อง ยังสิเหยียบอยู่ ยังสิเหยียบให้เพิ่นให้แน่นๆ กว่านี้อยู่ค่ะ เพราะว่าเสริมยังบ่ทันได้แล้วเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้มันก็ถือว่าได้ประมาณ 70% แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันก็ได้ประมาณ 70% แล้วเนาะ แต่ฝั่งนี้เพิ่งจะเริ่มค่ะ เพิ่งจะเริ่มไถ เพิ่งจะเริ่มไถแล้วก็ดัน เพราะว่ายังบ่ทันได้สุดทางค่ะ เพราะยังไม่ถึงเลยค่ะ เหลือประมาณนั้น 10 กว่าเมตรนี่แหละค่ะเนี่ย เหลือประมาณ 10 กว่าเมตรนี่แหละค่ะ 10-20 เมตรนี่แหละพี่น้องค่ะ นี่ก็จะถูไถแล้วก็ดันพุ้นนะพี่น้องค่ะ ไถแล้วก็ดันมา นี่พี่น้องค่ะ ดันมาเป็นกองๆ แบบนี้เลยค่ะ ไถแล้วก็ดันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ดันมาแล้ว ดันมาแล้วค่ะ ดันมาแล้ว ดันมาแล้วจ้า ไถแล้วก็ดันค่ะพี่น้องค่ะ ใช้เวลาบ่โดนค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดถนนหรือว่าเฮ็ดนา เฮ็ดคันนา อันคันใหญ่ๆ นะ ใช้เวลาบ่โดนค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮอดมื้อก็จะแล้วนะคะ อันนี้มาตอนเช้า ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่แหละนะคะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย คิดว่าครึ่งวันน่าจะเสร็จนะคะ ครึ่งวันก็น่าจะเสร็จค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เหลือบ่หลายปานใดแล้วค่ะ เหลือแค่ปรับนะคะ ดันขึ้นมาแล้วก็ปรับ ปรับจักหน่อยแล้วก็ขึ้นเหยียบก็โอเค ใช้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า วันนี้แดดเปรี้ยงเลยค่ะ